สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษรบกวนท่านผู้ชมหน่อยครับ วันนี้ 24 กุมภาพันธ์ 2564 ผมติดตามข่าวในโซเชียล บอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ซึ่งทำการรัฐประหารมาโค่นรัฐบาลพลเรือน พระท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรยึดอำนาจมาจนปัจจุบันแปรเปลี่ยนรัฐธรรมนูญให้ตนเองสืบทอดอำนาจ ให้การต้อนรับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของ กลุ่มรัฐประหารที่พม่าที่ประเทศเมียนมาครับนายวันนาหม่องละวิน รัฐมนตรีต่างประเทศพม่า ยุครัฐประหารนี่ครับ คุณประยุทธ์ไปให้การต้อนรับบอกว่าให้กำลังใจในฐานะที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านเป็นประเทศอาเซียนด้วยกัน คุณอย่าไปรับรองเผด็จการนะ พวกผมไม่รับรองรัฐประหารรัฐประหารเมียนมา คุณเอาสิทธิ์อะไรมาทำหน้าที่แทนคุณมันรัฐประหารด้วยกันเผด็จการด้วยกันไปรับรองสิ่งที่ไม่ถูกต้องโลกทั้งโลกเขาประณามเขาไม่อยากให้มีที่ยืนสำหรับนักรัฐประหารแล้วคุณไปอุ้มเขาทำไมคุณประยุทธ์ คุณทำประเทศนี้ตกต่ำที่สุดตกต่ำยิ่งกว่าตกต่ำไปรับรองการรัฐประหารไปรับรองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของรัฐประหารเมียนมาผมขอประณามคุณประยุทธ์จันทร์โอชาคุณอย่าใช้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปอุ้มเผด็จการรัฐประหารที่เมียนมาผมไม่เอากับคุณครับขออนุญาตแทรกในช่วงนี้ครับขอบคุณครับ